ในอดีตกาลใกล้เมืองพาราณสี ก็มีฝูงแพะอยู่ฝูงหนึ่งที่หากินใกล้ป่าหิมพานต์ พระพุทธเจ้าของเรา ได้เสวยชาติเป็นพญาแพะอยู่ในป่าหิมพานต์นั้น อยู่มาวันหนึ่ง ก็ถูก นายพราน จับแพะในป่าไปรวมกัน เอาไปขังแล้วก็เตรียมเอาไว้ขาย อยู่ต่อมา ก็คิดว่าอาชีพนี้ อยู่ต่อมาพ่อค้าแพะก็คิดว่าอาชีพนี้คงจะไม่มีความเจริญแก่เรา สู้เราไปขายให้พ่อค้าที่อื่นดีกว่าเอาไปหมดนี้แหละ พ่อค้าก็เปลี่ยนอาชีพใหม่พญาแพะ ได้เดินทางไปในกลุ่มนั้นด้วย ก็คิดว่าเราไปแน่เลยเนี่ยเขาเลี้ยงเรามาเพื่อต้องการที่จะเอาเนื้อเราไปขาย ถ้าเราไม่โดดหลบหรือหาทางรอดเนี่ยตายแน่ ก็จึงบอกนางแพะตัวเมียว่า
เธอรีบวิ่งไปข้างหน้าก่อน พอวิ่งไปแล้วก็เจอต่อข้างหน้านั่นน่ะแล้วก็กระโดดลงไปซ่อนในนั้น เดี๋ยวพี่ไปถึงนั่นแล้วพี่ก็จะรีบวิ่งตามไปแล้วก็กระโดดเราก็จะหลบในนั้นเราก็จะรอดตาย
ได้จ้ะพี่เดี๋ยวฉันวิ่งล่วงหน้าไปก่อนกระโดด และพี่ก็อย่าลืมวิ่งตามกระโดดไปนะเราคงจะรอดตายด้วยตอไม้ข้างหน้านั่นแหละ
แพะสองตัวนั้นก็อาศัยท่อนไม้ตอไม้ที่ มีไฟไหม้อยู่นั้นจนกระทั่งมีลูกขึ้นมาอีก3ตัว อยู่มาวันหนึ่งมีเสือตัวหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ขอนไม้นั้น เสือก็ได้กลิ่นว่าเอ๊ะมันได้กลิ่นสัตว์อยู่ที่ไหนใกล้ๆเนี่ยวนไปวนมาก็หาไม่เจอ นะ พ่อแพะไม่สามารถที่จะห้ามลูกตัวเล็กได้ ก็คิดว่าถ้าเสือมารู้ว่าพวกเราอยู่ในนี้ครอบครัวเราต้องถูกเสือตัวนี้กินตายกันหมดเลย พ่อแพะจึงพูดเสียงดังให้เสือได้ยินว่าเอ๊ะไอ้ลูกคนนี้มันจะลองเอาอะไรเมื่อเช้ามันก็กินช้างไปตัวหนึ่งแล้วเงียบๆไปลูกเดี๋ยวเสือกำลังจะให้เรามากินอีกตัวแล้ว ไอ้เสือมันไม่ฉลาดเท่าไหร่มันก็เอ๊ะสัตว์อะไรวะกินได้แม้กระทั่งช้างมันต้องเป็นสัตว์ประหลาดแน่นอนเลยก็กลัวตายขึ้นมา มันคิดว่าเอ๊ะ สัตว์อะไรมากินช้างได้และเราตัวเล็กกว่าช้างมันจะต้องกินเราได้แน่นอนเลยก็เลยเกิดความกลัวขึ้นมาพอมันเป็นสัตว์ที่ไม่ฉลาดเท่าไหร่มันทันใดนั้นมันก็เลยวิ่งหนีไปเลย ไปแล้วมันวิ่งไปแล้วก็คิดในใจว่าแม่กูนี่ฉลาด หวิดตายเลยถ้าวิ่งหนีไม่ทันนี่มันต้องกินกูแน่เลย ทันใดนั้นมันก็วิ่งไปเจอไอ้หมาจิ้งจอกบอกว่าไอ้จิ้งจอกมึงวิ่งให้หนีเร็ว ตอนนี้กูจะโดนสัตว์ประหลาดกำลังจะกินกูแล้ว เฮ้ยไอ้เสือมึงไปไหนมามึงวิ่งทำไมมึงไม่เคยกลัวใครเลยนี่ เออมึงจะกลัวไปทำไมมึงก็ตัวใหญ่กว่าเขา เฮ้ยไปช่วยกันดูด้วยกันว่ามันคืออะไรกันแน่ โอ้กูไม่ไปหรอกไอ้จิ้งจอกมึงไปดูเถอะเดี๋ยวกูจะโดนมันกินเอ้ยไม่งั้นก็เอาหางเราเนี่ยผูกติดกันเวลามีภัยอะไรเราก็จะได้ช่วยกันลากไป เอางั้นตกลงเราไปดูกันไหมว่ามันคืออะไรแน่เอ๊ะมันน่าสงสัย นี่กูจะตายไหมเนี่ยเออไม่ตายหรอกมีอะไรก็ช่วยกันลังไว้ เมื่อแพะพระโพธิสัตว์เห็นไอ้เสือมากับหมาจิ้งจอกอย่างนั้นก็คิดว่าครอบครัวเราตายแน่เลยไอ้หมาจิ้งจอกมันฉลาด ก็ตะโกนขึ้นว่าไอ้จิ้งจอกไอ้ชิบหายไอ้ระยำ มึงไปไหนมาทั้งวัน บอกให้ไปหาสัตว์จับสัตว์มาให้ลูกข้ากินยังไม่ได้มึงรีบจับเสือตัวนั้นมาให้ลูกข้ากินเร็ว เสือก็เข้าใจคิดว่าไอ้จิ้งจอกมึงนี่เป็นเพื่อนกับสัตว์ประหลาดใช่เปล่า มึงหาเรื่องให้กูมาตายเนี่ยไอเสือตัวใหญ่กว่าก็เลยลากหมาจิ้งจอกวิ่งไปตกเหวตายทั้งคู่ แพะพระโพธิสัตว์ก็จึงได้รอดตายได้อยู่จนกระทั่ง สิ้นอายุไขเรื่องพญาแพะก็จบลงเท่านี้เจริญพร